บ้านหรูสปป.ลาวของธันวาสุริยจักร เรียกได้ว่าสำหรับพระเอกสุดฮอตของช่องหลากสี อย่างธันวาสุริยจักร หนุ่มสัญชาติลาว ไทย เวียดนาม จีน ฝรั่งเศส หวานใจของนางเอกมากความสามารถ กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล หนุ่มธันวานั้นเข้าสู่วงการบันเทิงไทย จากการชักจูงของนักปั้นและผู้จัดการดารามือทอง เอ สุภชัย ศรีวิจิตร และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นการเป็นพระเอกอย่างเต็มตัว ล่าสุดธันวาได้มีโอกาสพาไปเปิดบ้านที่ปากเซ สปป.ลาว โดยเป็นบ้านที่เจ้าตัวนั้นอาศัยอยู่มาตั้งแต่เล็กๆ ซึ่งปัจจุบันในครอบครัวของหนุ่มธันวานั้นก็ได้มีกิจการด้วย คือเปิดให้เช่าสนามฟุตบอล และมีร้านอาหาร คาเฟ่ เปิดให้บริการรวมอยู่ด้วย ต้องบอกเลยว่ากิจการนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อและหนุ่มธันวารักมากเลยทีเดียวค่ะ และเป็นที่หลายๆคนรู้ คือนางเอกสาวแฟนธันวานั้นมีภาระถึง 30 ล้าน โดยมดดำพิธีกรยังชื่นชม มีแฟนมาช่วยกันปลดภาระ แต่ไม่มีโอกาสไปใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย กรีนยอมรับว่าใช่ ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ แต่คิดว่าวันหนึ่งก็อาจเป็นวันของเราก็ได้ แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งกรีนคบกับธันวามาได้ 7-8 ปีแล้ว สิ่งที่พิสูจน์เขาไม่ทิ้งเราตอนเราลำบาก กรีนยอมรับว่าใช่ เขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์ เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ทางที่ดีขึ้น แม้กรีนจะเจอปัญหาคือตัวเขา วิธีคิดของเขาเรื่องของการเงิน สิ่งที่พ่อแม่สอนเขามาทำให้เราไม่เป๋ไป แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้กรีน คิดดูเขาเป็นดาราเป็นพระเอก แต่เขายังอยู่ห้องคอนโดเล็กๆ แค่ 26 ตารางเมตร เขาไม่แคร์ เรื่องนั้นเขาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆ เขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาต้องต่อวีซ่าตลอด เขามีเป้าหมายเหมือนกรีน เราอยากรวย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยกันทั้งคู่ เอาตังไปต่อตัง ยอมลำบากไปก่อน